คำว่าแก่ พูดเบาๆก็เจ็บ ดูสิเนี่ย ฝ้ากระจุดด่างดำ ยิ้มทีนี่ตีนกาโผล่ รูขุมขนกว้าง ผิวหย่อนคล้อย เขามีเซรั่มตัวหนึ่ง brownychu SuperSerum X ห้าสิบ Pure White บอกว่า เจ็ด วันริ้วรอยจะดีขึ้น เออ ฝ้ากระจะหายไป ชอบไงชอบท้า อยากลองอยากลอง เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองทากัน ปืดเข้าไป อืม อ่ะเอา ซึมไวดีทุกคน ซึมซาบไวดี อ่า ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะ หลังจากที่ทา เดี๋ยวเจ็ดวันมารีวิวให้ฟังใหม่ บอกให้ทาไปจ้า เจ็ดวัน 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 ดิฉันก็ทาวนไปค่ะ ทาวนไป อืม หน้าฉันจะกลับมาเด็กได้อีกครั้งหนึ่ง ทาเช้าทาเย็นทาไปโลด ตอนนี้โห รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ห้าวันแล้วค่ะทุกคน รออีกอึดใจเดียว เจ็ดวันผ่านไปจ้า ใช้ทุกวันเลยค่ะ เช้าเย็น เนื้อเซรั่มปังมาก โอ้โห ดูสาวขึ้นเยอะเลย อันนี้ไม่ได้อวย ผิวเนียนเรียบกระชับขึ้นได้จริงๆ แล้วก็ความหมองคล้ำต่างๆที่เคยมีเนาะ ผิวหย่อนคล้อยก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ริ้วรอย เออ ริ้วรอยดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ จุดด่างดำตรงเนี้ยที่เคยหนาๆ จางลงไปเยอะเลยอะทุกคน อ่ะดีจริง ดีจริง ปรับปรืบอีกหนึ่งขั้นนะคะ นี่แค่เจ็ดวันนะ ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ย ปังปุริเย่แน่นอน อ่า สาวสูงวัยไปจัดด่วนเลยนะจ๊ะ ซุปเปอร์เซรั่ม ตัวนี้ ตัวนี้เลย ปังมาก ปังไม่ไหว รีบด่วนเลยจ้า Love love.